การศึกษานำการเมืองครูพัฒนาคนประชาชนพัฒนาชาติ สวัสดีครับ กระผมนายกิตติพัฒน์ สีดามาตย์ผู้สมัครสสเขต4อำเภอบ้านดุงอำเภอทุ่งฝนพรรคครูไทยเพื่อประชาชน มื้อนี้สิออกพบปะพี่น้อง ในตำบลบ้านชัยขอให้พี่น้องตำบลบ้านชัยส่งแรงเชียร์แรงใจให้ผมในเด้อครับ เบอร์8นายกิตติพัฒน์ สีดามาตย์ พรรคครูไทยเพื่อประชาชนเบอร์32ครับ
แต่อนุบาลถึงม.6 ที่ให้กินอาหารฟรี เช้า30 บาทกลางวัน30 บาทบวกนมอีก10 บาทเป็น70 บาทต่อมือต่อหัวต่อคน คันมีลูกผู้หนึ่งสิได้14,000ต่อปีเด้ คันมีสองคนสิได้28,000 คันมีสามคนสิได้42,000ก็ไปเรื่อยๆครับลดเป็นลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ให้พ่อแม่พี่น้อง ผู้สมัครเบอร์8นี่ก็มีความตั้งใจว่าอยากเฮ็ดเพื่อบ้านเมืองแหละครับ
ครับป้า ว่ามาพ่อแม่พี่น้องของเฮากำลังแรงใจหลานชายเนาะ หลานชายของเจ้าของอย่างของกระดิ่งเนาะ วันนี้จะเป็นคนหนึ่งที่ดูแลพ่อแม่พี่น้องของเราอย่าลืมคน ช่วยแดงมาช่วยกันนะครับช่วยกันนะครับ เป็นผู้เสียสละนะครับในชีวิตปุถุชนคนเกิดมาต้องอาศัยน้ำเป็นเลือดเสือเพิ่งมามาตาเพิ่งมาลิ่งไม่น้ำเดียวหล่อมหัวบ่คอยไผ่บ่พร้อมเพียงได้กับบ่เมื่อ
นายกิติพัฒน์ ศรีดามาศเบอร์8 พรรคครูไทยเพื่อประชาชนด้วยนโยบายการศึกษานำการเมืองครูพัฒนาคนประชาชนพัฒนาชาติแก้ไขปัญหาให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษาพรรคครูไทยเพื่อประชาชนแก้ปัญหาการเอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกันพรรคครูไทยเพื่อประชาชนมีนโยบายเร่งด่วนเช่นรณรงค์ให้คนไทยออกกำลังกายเพื่อสุขภาพอย่างทั่วหน้าปฏิวัติสนามกีฬาลานกีฬาในชุมชน
เลือกของไทย วัน มือนี้นะครับมือนี้เป็นมือวันชัยชนะตัว วันนี้แล้วดีๆนะผู้แทนเลย เป็นผู้แทนแบบนี้มาจำศีลต้องคือเราล่ะ นะครับ โอ้ลูกหลานพี่น้องไม่มีพ่อนะครับ ก็จะเป็นสสด้วยนะครับ โอ้ขอบคุณหลายๆน้องแม่เลย เดี๋ยวทำบุญเป็นผู้แทนนี้เด้อ เอาพวกมาไล่มาเนี่ยล่ะ
ถ้าหลงทางมันจะเสียเวลา
ถ้าหลงเงินตายิ่งเสียเวลาของหลงทางพี่น้อง เงินทองของนอกกายก็ตายนั้นได้ผู้ใดเอามาให้เอาได้พอดีก็ห้าม แต่ดู นะครับ ดูว่าหนทางเราจะเดิน ยาสิได้ลืมถิ่นพงพันพี่น้องเขา หยุดเป็นลูกหลานของพ่อแม่เจ้าเมื่อนี้มาจาบาเบาหวังจะได้เป็นคะแนนขอเข้าไปเป็นผู้แทนจาง เขตที่เฮ้าบ้านดุงทุ่งฝนให้มันหงให้ปลูกในป่ามีหนาเชิญบาน ท่านเศรษฐกิจลงก็จมกันคือพ่อแม่เศรษฐกิจกันแย่นะครับพิธีวัฒน์นะครับ ขออาสาเป็นใจแก่เมืองบ้านแห่งอยู่เย็นสวดสวดเห็นนะครับ ท่านเบ้ากับสวดสวดเห็นรถนะครับ